อ่ะแล้วครับกลับมาในคอนเทนต์การเล่นเกมครูบอดี้นะ เอ้ยไม่ใช่ กลับมาในเกมของการเล่นเกมนะ ซึ่งคราวนี้เป็นเกม Baldi Basic Classic Remaster ของปลอมนะครับ ซึ่งจะมีแบบคล้ายๆของจริงแต่มีคลาสสิกคือแบบนี้ custom ก็จะเป็นแบบแกล้งๆเล่นอะไรเนี่ย อ่ะฮะแค่อย่างนี้ไอ้สีเหมือนกับแบบว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามันยากขึ้นอะ ซึ่งผมจะเล่นคลาสสิกก่อนนะคลาสสิกเคยผ่านไปแล้ว ส่วนไอเรื่อง custom เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นทีหลังนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปตัดต่อ แบบว่าคลิปแบบว่าเล่นเกมเล่นแบบว่า ผมเล่นอันนี้เสร็จแล้วทำคลิป เมื่อสมเป็นซอมบี้อีก จากนั้นผมก็จะทำแบบนี้ต่อ นะครับ ซึ่งผมจะเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ เก็บเหรียญก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอา เรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าหนังสือดิ มันไกลมา เอาไว้ตัดกับเพทามันเงียมาพอดี อ๋อ นี่คุณอย่ามาพอดี นี่ยังไม่ได้วิ่งนะ เดี๋ยวคุณไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นยังไม่รู้อีกเหรอ อยู่ตรงหน้าผมด้วยนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณไม่ได้ นี่ไง มาแล้วอยู่ตรงนี้แต่บอกไม่รู้ด้วยวะ ว่าเตะ เกมแหลกเกมแหลกเกมแหลก เกมแหลกครับทุกคน <laughs> ขอโทษครับโทรศัพท์มันไม่ได้ดีขนาดนั้น เกมแหลกเกมแหลก
I have got you, I don't like that. I am coming ready, oh boy, here I come.
บอดี้เสียวหน้ามาก ฮะ ถึงแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยว อันนี้ไม่เดี๋ยวค่อยเก็บ อ่ะ คือ หนีก่อนดีกว่าทุกคน หนีก่อนดีกว่าอ้ายหนีก่อนอ้ายเดี๋ยวอ้ายตาย ว่าตายเพื่อ เกมมันแหลกอะขี้โกงจริงๆทุกคน
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
งั้น เล่นไอ้พวกนี้นะครับเพราะว่าอันนั้นผมเคยชนะไปแล้วแต่เล่นอีกก็
That's me.
ไม่ไหว ซึ่ง
ผู้ติดตามกว่า 16 ล้านคน
ผมจะไม่เล่นหมวดนี้นะ ยากมาก
อันดับ 2 เกรียงไกรสไลเดอร์
แต่หมวดเนี้ย เคยผ่านแล้ว เอาหมวดแบบไม่มีเสียงไม่มีคำเตือนบอก
ผู้ติดตามเกิน 17 ล้านคน
ไม่มีเสียงเลย
อันดับ 1 สวิงซีเซเจ้าแม่เกมเมอร์แห่งเมืองไทย ผู้ติดตามกว่า 21 ล้านคน คุณรู้ไหมว่ายูทูบเบอร์ไทยบางคนมีผู้ติดตามหลัก 10 ล้าน
ลืมเก็บเหรียญ
ไอเดียแรกทุกคนคือเราไปเห็นคลิปนี้ของแบบ 99 คืนในป่ามา เขาบอกว่าเราสามารถใช้เก้าอี้ที่ได้มาจากคนขายเฟอร์นิเจอร์ไปวางไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้ เพื่อใช้หลบพวก monster และกวางได้ด้วย มาลองกันมาลองกันดีกว่าทำได้จริงไหม อันดับแรกเราต้องตามหาคนขายเฟอร์นิเจอร์ให้เจอ โดยสัญลักษณ์ใน map เขาจะเป็นหน้าแบบนี้ แต่ของลุงแต่นเก้าอี้นี้หมดอ่ะลุงแต่นก็เลยเลือกอันนี้มาค่ะ แต่พอเราเอาไปวางที่ต้นไม้ก็วางไม่ได้ แต่พอนำมาวางตรงแท่นหินวางได้ค่ะ พอลุงแต่นเข้าไปนั่งก็จะเป็นแบบนี้ และลุงแต่นก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้นิดหน่อยให้มันดูเนียนขึ้นนะคะ มาลองกันว่าพวก monster จะเห็นลุงแต่นไหม เฮ้ย เอ้า
อันนี้คืออย่าลืมนะครับผมเล่นโหมดที่มันไม่มีเสียง
ทุกคน monster ไม่สนใจลุงแต่นเลย แล้วลุงแต่นนั่งอยู่ตรงนี้
แบบ
มีหมาป่าธรรมดากับหมาป่าอัลฟาอยู่ข้างลุงแต่นเขาก็ไม่สนใจลุงแต่นเลยแล้วลุงแต่นลองแอบอยู่ข้างต้นไม้ก็ไม่โผล่มาเลย
ว่าแบบ ความ แบบว่าการเล่นจากเนี่ย ซึ่งผมจะไม่รู้เลยว่าครูบอดี้มาตรงไหน
อยากได้ไก่อยากได้ไก่ขาใส่บอกมา
แล้วครูบอดี้อยู่ตรงไหน แถมใครมา
หลังคาเริ่มน่าตีเอาไอเดียแรกทุกคนคือเราไปเห็นคลิปนี้ของแบบ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
99 คืนในป่ามาเขาบอกว่าเราสามารถใช้เก้าอี้ที่ได้มาจากคนขายเฟอร์นิเจอร์
คือปกติจะมีเสียงไงถ้ามีเสียงก็เล่นได้อยู่ มีไอ้นี่ก็ง่ายๆเลยแต่พอไม่มีไอ้นี่แล้วก็เล่นไม่ออกเลย
และนี่ก็คือหนึ่งใน
ไม่รู้ใครมาตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ แต่ว่ามันจะมีทั้งหมดกี่
แต่มันอยู่ตรงไหนก็มั่งก็ยังไม่รู้
แต่แล้วพอเราก็
ครูรู้หรือไม่รู้เอ๊ะครูมาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้
26 27 ขั้นบันไดมันขยับไปเรื่อยๆ
เสียงเก็บโน้ตบุ๊กก็ไม่รู้
เราก็เลยนับผิดไป พวกเราก็เลยลงไปข้างล่างแล้วลองอีกครั้ง
เสียงใคร
แต่ก็ยังไม่อยู่ดีเราตัดสินใจนับขั้นบันได
เสียงคนแบบมาก็ไม่รู้ไม่เห็น
จากจุดเริ่มต้นของขั้นบันไดเลื่อน
แล้วครูหายไปไหนวะ
บันไดก็หายไปตลอดเลย
ครูหายตัวได้ทุกคน
วิธีนี้ไม่ได้ผลเราบอกไม่ได้ว่ามันเริ่มจากหรือจบตรงไหนจากนั้นเราก็นึกไอเดียออกหนูมีแผน
ครูหายตัว คือครูบอดี้อ่ะมันเห็นนะ แต่โอ้นี่มาละ
จะติดสติกเกอร์
ก็เลยบอกเลยว่ามันไม่เห็น
ที่บันไดขั้นหนึ่ง แล้วเริ่มนับจากขั้นนั้น
เอาไป
แต่พอมันลงมา
หนีดิครับ
ติดอยู่ มันติด คราวนี้ต้องได้ผลสิ เราเอาปากกา marker มาทำเครื่องหมายเล็กๆไว้ที่ขั้นใดขั้นหนึ่ง แล้วลองอีกครั้ง 1 2 3 เรามานับขั้นบันไดกันอีกครั้ง และในที่สุดเราก็เห็นเครื่องหมาย 142 ขั้น และนี่ก็คือหนึ่งในบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดค่ะ แต่ว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ขั้นกันนะ 4
แล้วผมสงสัยว่าครูบอดี้เรารู้เราได้ไงทั้งที่ไม่
เหตุเกิดเมื่อเรากลับมาจากเที่ยวเชียงใหม่ก็พบว่าผมของบ๊อบหายไป
หายแล้ว โอ้ หายแล้วไง
บ๊อบ หัว
เอาใหม่อ่ะ
ไม่ได้การแล้วถ้าเกิดเราปล่อยให้บ๊อบหัวโล้นอยู่แบบนี้บ๊อบก็ไม่กล้าออกคลิปช่องเราอีกแน่ๆลุงโจหยุดตีหัวบ๊อบได้แล้ว
เอา ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่
เดี๋ยวเราไปหาซื้อผมใหม่ให้บ๊อบกันมาถึงแล้วช็อปเลโก้
อ่านขวาจุ
มาที่สาขาสยามพารากอนก่อนจะเข้าไปหาผมบ๊อบขอแวะมาดูเลโก้วันพีซก่อนนะเขาทำมาสวยสุดๆเลยอยากมาต่อเราของมาได้เลยนะถ้าแฟนเราซื้อนะ
ไม่มีเสียงด้วย ไม่มีเสียง อันเพื่อจะรู้สึกว่าจะไปเล่าไว้ดีดูอันนี้จะสวยแค่ชิว
หนูใส่ร้าย
ฮ่า
ของนี่มาอีกเราก่อนดีกว่าโซนนี้แหละที่เป็นจุดกำเนิดของลุงโจกับบ๊อบเดินโซนนักออกแบบที่มีฟิตตามใจของเราได้เลยเราสามารถเลือกผม
พ่อเสียงเองแต่ไม่ตรง ของรอบนั้นกัน Congratulations, you from all seven notebook.
ตัว หน้าตา ก่อนเกิดแต่ก่อนจะมาเลือก
Now I will need to wish.
ขายกันก่อนนะเขาจะขายเป็นเซต3ตัว 450 บาท
Why are you
เดินผ่านหาผมก่อนเลยข้างๆหาก็น้องบ๊อบผมก็มีให้เลือกเยอะมาก
get you? ฮ่า บุรีเหรอ
นี่มันหน้าลุงโจนี่นา
ไม่เหรอ
ใช่แล้วเพราะว่า ลุงโจก็เกิดมาที่นี่แหละนี่ไงหน้าบ๊อบ
Give me some degree. Nobody in the
เฮ้ยเธอเขาเจอผมหล่อของบ๊อบแล้ว
left. โอเคพอละ
เย้มีผมออกช่องแล้ว
เอ้ยชิ
เดี๋ยวเซตนี้ก็จัดบ๊อบไป3 ตัวเลยถ้าหาอีกจะได้มีสำรองเสียดายเสื้อของบ๊อบพยายามหาดูแล้วแต่ว่าทางร้านบอกว่าหมดเสร็จเรียบร้อย2บ๊อบหน้าหล่อกับ1บ๊อบหน้าหวาน
ใช่ป่าวะ เออจริงจริงจริง
เพื่อนๆชอบบ๊อบลุคไหนเมนต์มาบอกกันได้นะอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะเผื่อเราจะได้เลโก้วันพีซเมื่อเราทำผมของเลโก้ลูกหลักประจำช่องหาย เหตุเกิดเมื่อเรากลับมาจากเที่ยวเชียงใหม่ก็พบ เมื่อเราทำผม
เอาละ ใกล้ถึงละ เป่าไปเลยแล้วกัน ไปแล้ว เย้ พอแล้วทุกคน ผมพอแล้ว
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันใหม่นะครับ
That's me.
คลิปหน้าจะมาต่อกันใหม่เอาล่ะครับแค่นี้กันนะครับบ๊ายบาย